สวัสดีครับแฟนๆทุกคนนะครับพบกับเจ๊ดำคลำเป้าเช่นเคยนะครับสามคู่ชูชื่นวิเคราะห์ฟุตบอลแบบจัดเต็มทางแฟนเพจอย่างนี้รวมถึงกลุ่มแหละที่ขึ้นอยู่หน้าจอก็ add กันไปได้เลยนะครับเอาวันนี้สามคู่ค่ำคืนวันอังคารนะครับเริ่มกันที่ฟุตบอลกัลโช่เซเรียอิตาลีครับเที่ยงคืนครึ่งอันดับสิบเอ็ดปาม่าครับพบอันดับสามอัตแตลันตานะครับปาม่าชนะสองเสมอหนึ่งแพ้สองส่วนอัตแตลันตาชนะสองเสมอสามไม่แพ้ใครจากห้าเกมหลังสุดนะครับคู่นี้เกมแรกเล่นกันที่แบกาโมเนี่ยอัตแตลันตาถล่มปาม่ามาห้าต่อศูนย์นะครับวันนี้มาเล่นที่ปาม่าบ้างนะดูปาม่าครับมาเตโอดาเมียนยัสมินคูติชและแชวินโยนำทีมของพวกเขาทีมเยือนครับมาเตียดาคาดาร่านะครับมาเทนเดรูและดูวันซาปาตาคู่นี้อัตแตลันตาบุกมาบังคับชนะสองสกอร์แฟนๆถึงจะเฮได้สกอร์เดียวไม่เพียงพอนะครับแต่ดูฟอร์มหลังอัตแตลันตาช่วงหลังก็หยุดยิงไปเยอะพอสมควรนะแถมปาม่าเองก็ดีขึ้นตามลำดับวันนี้ดูแล้วเล่นในบ้านแม้จะไม่มีกองเชียร์พวกเขาอาจจะแพ้แต่เจ๊ดำมองว่าไม่น่าแพ้อัตแตลันตาแบบขาดเผลอๆอาจจะมีเซอร์ไพรส์ได้มองเจ้าถิ่นกันแล้วครับปาม่าครับต่อที่ตีหนึ่งครึ่งฟุตบอลสวิสซูเปอร์ลีกนะครับอันดับหก เอฟ ซี ซูริกครับพบอันดับเก้า เอฟ ซี ซียงนะครับซูริกเสมอหนึ่งแพ้สี่ไม่ชนะเลยจากห้าเกมหลังสุดส่วนซียงชนะสองเสมอสามไม่แพ้ใครเลยนะครับ Head to Head เท่ากันฝั่งละสองทีมก็ชนะไปฝั่งละสองนัดนะแล้วก็เสมอไปหนึ่งเกมนะครับซูริกวันนี้แนวรับเป็นบราซิเลียนอย่างนาธานนะครับตรงกลางครับเฮนริคคอยเด้และศูนย์หน้าบลาคราเมอร์นะครับส่วนซียงมีบิรามาเอนดอยครับอันโตเกอร์กิชและปาติมคาซามีนะครับคู่นี้ซูริกบังคับชนะในบ้านตัวเองครับสกอร์อะไรก็ได้แฟนๆเฮเลยแต่ถ้าเสมอพังกันหมดเลยซึ่งดูแล้วฟอร์มหลังซูริกไม่ไหวจะเคลียร์จริงๆนะซียงเองฟอร์มกระเตื้องขึ้นมาเรื่อยๆจนตอนนี้อยู่อันดับเก้าของลีกแล้วดูแล้ววันนี้บุกมาน่าจะแบ่งแต้มออกไปได้ดีไม่ดีมีเซอร์ไพรส์เก็บสามแต้มเต็มด้วยซ้ำครับมองทีมเยือนครับ เอฟ ซี ซียงนะครับ ทีสอง สี่สิบห้าทีครับกัลโช่เซเรียอิตาลีนะครับรองจ่าฝูงครับและลุ้นรองแชมป์อย่างอินเตอร์มิลานครับพบอันดับเจ็ดนาโปลีครับอินเตอร์ชนะสามเสมอสองไม่แพ้ใครครับจากห้าเกมหลังสุดส่วนนาโปลีชนะสองเสมอสองแพ้หนึ่ง Head to Head เท่ากันเลยครับชนะได้ฝั่งละสองเกมและเสมอไปหนึ่งนัดนะครับตัวผู้เล่นอินเตอร์มิลานวันนี้ใช้ดิโก้โกดินครับตรงกลางมาเชโลโบรโซวิชคริสเตียนเอริกเซนและศูนย์หน้าฟอร์มแรงโรเมลูลูกากูนะครับส่วนนาโปลีมีคาริดูกูลิบารีครับฟาเบียนรุยสและลอเรนโซอินซินเย่เป็นตัวรุกคู่นี้อินเตอร์บังคับชนะครับสกอร์อะไรก็ได้แฟนๆร่าเริงเบิกบานแน่นอนแต่ถ้าเสมอนี่ตัวชาครึ่งซีกซึ่งดูแล้วโอกาสเสมอก็มีแต่มุมชนะเจ๊ดำยังมองว่าทีเด็ดในแนวรุกของอินเตอร์มิลานดูเยอะกว่านาโปลีและหลากหลายกว่าโอกาสเบียดเบียด หนึ่งศูนย์ สองหนึ่ง แบบนี้มองเจ้าถิ่นกันแล้วกันนะครับอินเตอร์มิลานครับสรุปสามทีมเจ๊ดำของเป้าค่ำคืนวันอังคารแบบนี้นะครับปาม่า เอฟ ซี ซียงและอินเตอร์มิลานฝากไว้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้รวมไปถึงกลุ่มและหน้าจอแอดไปได้เลยนะวันนี้เจ๊ดำคำเป้าลาแล้วสวัสดีครับ